ไลฟ์แล้วเนาะโอเค
หลายอย่างอย่าขอเช็คหน่อย
เดี๋ยวขอเช็คเสียงก่อนหน่อยนะคะ เน็ตใช้ได้ปะเนี่ย
ห่วย ห่วย
พี่มุกโทรศัพท์ได้ลงมาปะ
ห่วย เขาบอกได้
โอเค
แป๊บนึงครับขอเช็คเสียงก่อนนะ
เดี๋ยวขอเช็คเสียงก่อนนะคะ
ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ
ค่ะเดี๋ยววันนี้พามาชมรถหล่อๆของเรายังไงแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขอเช็คเสียงก่อน
ไม่เห็นมีไลค์ขึ้นเลยอ่ะนี่ไง
ขึ้นแล้ว พี่มุกโทรศัพท์ได้ลงมาปะ
โอเค
โอเคได้อยู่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 
ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วโอเค
อีสานมาสาภาษาอีสานมาเชียร์เออวันนี้เรามาไลฟ์เป็นภาษาอีสานใช่ไหมเออ
อ่าได้นะได้นะ
เอ อยังไงเขามาคนอีสานนะข้างผมเลยนะกับน้องแคทนะครับกับและผมเฟิร์นเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแคทนะจ้า แคทนะจ้า โอเค
โอ้อ่ะกับผมนะครับผมเฟิร์นนะครับอีซูเมโทรครับและ
ค่ะแคทอีซูเมโทรค่ะอุ้ยลืมอุ้ยพูดไม่ได้
เฮ้ยภาษาอีสาน
แคทจ้าโอเค
เออ
มื้อนี้เดี๋ยวจิพามาเบิ่งรถรุ่นหล่อๆกันจ้ะเป็นรถรุ่น
โอ้ อืม
X-Series Speed จ้ะเดี๋ยวเบิ่งกันเลย
อย่าผมแปลให้ <laughs> วันนี้น้องบอกว่าเดี๋ยวเราจะมาพามาชมนะรถหล่อๆกันเลยกับรถรุ่น
ใช่
X Series Speed ของเรานั่นเองเนาะ
X Series Speed จะบอกว่าราคาไม่แพงด้วยอ๋อลืม
อีสานภาษาอีสาน
จ้าจะบอกว่าราคาบ่แพงน้ำยูที่เจ็ดแสนสองหมื่นสามพันบาทเท่านั้นเองจ้ะ
ใช่สำหรับราคาตัวนี้นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นสามพัน บาทครับ
ยังไงต่อดี
อ่ะโอเคมันมีอยู่สองสีด้วยกัน
ใช่ค่ะจะมีสีขาวกับสีดำจ้าถ้าเกิด
ใช่ครับ
มักแบบสะอาดกับสีขาว
<laughs> และ
โอเค
มีสีดำนะครับมีสีขาวและสีดำเนาะยังไงถ้าใครชอบแบบสะอาด
สีดำ จ้า
<laughs> เลือกสีขาว
ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นดีกว่า
ไม่ใช่ <laughs> โอเคครับยังไงวันนี้นะครับเราสองคนนะมาพร้อมกับรายการรถตามสั่งเอ
โอเค รถตามสั่งค่ะ
อ
โอเค
<laughs> ยังไงนะต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงเป็นที่มาของรายการนี้
เพราะว่าถ้าลูกค้าที่เคยออกรถกับเราไปแล้วเนาะจะรู้กันเลยว่าสั่งแบบไหนได้แบบนั้น
อืม ใช่เหมือนพูดง่ายเลยเหมือนอาหารตามสั่งเลยครับลูกค้าไม่อยากใส่ถั่วไม่อยากใส่พริกหรือ
ใช่ ใช่ได้ สั่งได้ตามใจชอบเลยใช่ ใช่บอกเราได้
อยากใส่ปลาหมึกเราก็จัดให้ลูกค้าพูดง่ายๆเลยเหมือนว่าลูกค้าอยากแต่งอะไรกับรถของเราเราสามารถ
ใช่ อยากใส่แม็กแบบไหนก็ได้แล้วแต่ลูกค้าเลย
ใช่ ใช่เราสามารถทำให้ได้หมด
ใช่จะโหลดเท่าไรแล้วแต่เลยได้หมดใช่ค่ะ
ตามสั่งลูกค้าเลย นะยังไงนะครับพบกับเราได้ในรายการรถตามสั่ง
ตามสั่งนะคะ
นะครับในช่อง YouTube ของเราเราขอฝากช่องหน่อย
ใช่ค่ะ อีซูซุหัวลำโพงนะคะช่อง YouTube ของเรา
ใช่ครับ
เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะกด subscribe ด้วยอย่าลืมนะคะโอเค
ถูกต้อง ถูกต้องนะครับยังไงจะได้เห็นคลิปวิดีโอที่ออกมาเรื่อยๆของเราเลยเนาะจะได้มีการแจ้งเตือนลูกค้าจะได้ไม่พลาดชมกันนะครับผม
ใช่ ใช่ แล้วอีกอย่างวันนี้เป็นวันที่เปิดรายการวันแรกด้วย เดี๋ยวให้พี่เดี๋ยวให้พี่เฟิร์นร้องเพลงให้ฟังวันนี้วันแรก
สำหรับรายการเราวันนี้ ฮะ เอางั้นเหรอแต่ลูกค้าจะหูแตก <laughs> ต้องขออภัยนะคะเมื่อกี้เราเพิ่งทำคลิปวิดีโอเสร็จ่เพื่อลงช่อง
ใช
YouTube เสียงอาจจะแหบๆนิดนึง
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าด้านนอกเสียงรถมันดังอยู่เนาะใช่
ใช่ใช่ด้านนอกบรรยากาศเราจะเสียงรถดังนะแต่ว่ายังไงก็ตามแต่เนาะน้องแคทเนาะ
ไม่เป็นอุปสรรคต่อการทำงานของเราแน่นอน
ใช่เราทำงานได้แน่นอนอีกอย่างหนึ่งถึงแม้เราอยู่หัวลำโพงนะไม่ว่าลูกค้าอยู่ที่ไหนก็ตามแต่นะครับเราสามารถให้บริการได้หมด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะบริการส่งถึงที่ส่งมอบรถถึงที่บ้านเลยแล้วก็เซ็นไฟแนนซ์ถึงที่บ้านเหมือนกัน
ใช่ ใช่โดยที่ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาลางาน่มาหาเราเลยนะไม่ว่าจะวันวันที่ทำไฟแนนซ์หรืออะไรก็ตามแต่นะครับขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยสะดวกแบบไหนเพราะเราคือรายการรถตามสั่ง
ใช ใช่ รถตามสั่งค่ะ
<laughs> ชอบจังเลย
โอเคเดี๋ยวเราจะมารีวิวรถดีกว่าจะพาชมดีกว่าว่ามัน
โอเค
แตกต่างจากตัว แอล ดี เอ ธรรมดายังไงเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่า
โอเค มีกี่คนแล้วมีมีคนผู้ชมกี่คนแล้ววันนี้
น่าจะสิบล้านคนแล้วใช่ไหมโอเคเยอะมาก
สิบล้านคนโอเคยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
ค่ะ
มาเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลยเนาะน้องแคทเนาะ
ใช่ที่เห็นได้ชัดเลยก็จะเป็นตัวกระจังหน้านะคะก็จะเป็นสีดำเงาเนาะแล้วก็โลโก้อีซูซุสีแดงตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย โอเค
และที่ขาดไม่ได้นะครับตรงนี้เลยครับด้านหน้าฝากระโปรงเลยจะเป็นลายสติกเกอร์เนาะซึ่งมีสัญลักษณ์รูป
ก็สติกเกอร์
X ให้ด้วยนะครับให้เด่นชั้นมากขึ้นตัดด้วยขอบสีแดงของเราแล้วมาด้านล่างมีสเกิร์ตให้นะครับซึ่งเป็นสเกิร์ตแบบ
ใช่ค่ะ
two-tone นะครับแล้วก็จริงๆต้องเรียกเป็นแบบ three-tone เลย
ใช่ ด้านล่างก็จะเป็นลาย Kevlar นะ
เพราะว่ามีลายตัดแดงให้ด้วย
ใช่ ใช่ตรงนี้ก็จะเป็นลาย Kevlar จะดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น
ยังไงนะถ้าลูกค้าท่านไหนนะที่เข้ามาชมไลฟ์ครั้งนี้นะมีคำถามอยากสอบถามอะไรสอบถามเข้ามาได้เลยนะ
ใช่อยาก อยากทราบโปรโมชั่นก็สอบถามได้เลยนะคะ
ใช่ครับผมโอเค
หรือถ้าเกิดไม่อยากถามตอนนี้ inbox ไปก็ได้ค่ะลูกค้าใช่
ใช่ เราไปดูในจุดต่อไปของเรากันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด้านนี้ก่อนโอเคเรามาดูไฟด้านหน้าของเรานะเป็นไฟโปรเจคเตอร์เนาะ
ด้านข้าง อะไรนะ โปรเจคเตอร์แล้วก็ built-in ด้วย แอล อี ดี นะคะตรงนี้
ใช่ built-in ด้วยไฟ แอล อี ดี มีความดุดันความสวยความโฉบของมันอยู่ในตัวนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
มาด้านล่างของเรานะจะมีไฟตัดหมอกกับไฟเลี้ยว
กับไฟเลี้ยวอยู่ข้างกันนะคะ
เนาะ
โอเค
ต่อมาครับเรามาดูที่นี่เลยจุดต่อมาครับน้องแคท
ล้อนะคะก็จะเป็นล้อแม็กสีดำนะคะเป็นลายใหม่ของตัว X-Series ของเขานั่นเองก็จะเป็นขอบสิบหกนะคะแล้วก็ตรงกลางก็จะมีสัญลักษณ์ อี ศูนย์ ตรงนี้สีแดงเนาะ เนี่ยค่ะ โอเค จุดต่อไปนะคะที่สังเกตเห็นได้ชัดเลยคือขับบนถนนต้องเห็นแน่นอนก็จะเป็นโลโก้ X-Series ของเรานั่นเองอย่างถ้าเกิดเป็นตัว Cab โฟ Space Cab หรือว่าตัว Highlander ก็จะมีเป็นโลโก้ของเขาติดอยู่ตรงนี้เนาะแต่อย่างถ้าเป็น
ใช่
X-Series ก็จะเป็นตัว X เลย
เออน้องแคทเรายังไม่ได้บอกลูกค้าเนี่ยตัว X Series เนี่ย ดัดแปลงมาจากตัวไหน
ตัว แอล ดี เอ ค่ะดัดแปลงมาจากตัว
เออ
แอล ดี เอ นะคะในตัว X-Series Speed ใช่
เป็น Space Cab อ่า หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ แอล ดี เอ
ใช่ค่ะ
มาเราไปต่อกันเลยครับนี่ครับด้านล่างนะด้านล่างนะสำหรับด้านล่างเนี่ยเราก็มีสเกิร์ตให้นะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นชุดสเกิร์ตรอบคันเลย
เป็นชุดโทนสีเดียวกับตัวรถเนาะเพิ่มความโปร่งความใหญ่มากขึ้น
ใช่
จุดต่อมา มาที่ด้านท้ายรถครับ
จุดต่อมา นี่นะคะโลโก้อีซูซุสีแดงค่ะ ยังคงคอนเซปต์เดิมของ X Series นะคะ ก็จะเป็นสีแดง โอเค แล้วอย่างต่อไปก็จะเป็นสติกเกอร์พาดท้ายกระบะนะคะ
ถูกต้องจะคล้ายๆกับด้านฝากระโปรงหน้ารถเนาะซึ่งมีลายเส้นตัดสีแดงเช่นเดียวกันนะครับและ
ใช่เหมือนกันเลย ใช่ ตัวสเกิร์ตค่ะ โอเคจะบอกว่ามันลงตัวมากเลยอ่ะ ใช่ ก็จะเป็นแบบ two-tone เนาะ
ใช่ two-tone two-tone ได้เลย
ใช่ ก็เป็นสีดำเงา แล้วก็ตัดแดง แล้วก็ตรงนี้เป็นลาย Kevlar นะคะ จะดูสปอร์ตมาก เอาง่ายๆเลยไม่ต้องไปแต่งก็ยังหล่อเลย แต่ถ้าเกิดแต่งก็จะหล่อขึ้นไปอีก
ใช่ถูกต้อง ใช่
แล้วก็ที่จุดหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือโลโก้ X Series ของเรานั่นเอง นี่นะคะ
คราวนี้เดี๋ยวเราไปชมภายในกันดีกว่า
ใช่ เดี๋ยวเปิดประตูให้คุณผู้ชายก่อนนะคะ เชิญค่ะคุณผู้ชาย
ไป
ค่ะ ตัวภายในนะคะ ก็จะเน้นเป็นสีดำแดงเนาะ ก็จะเป็นสีดำตัดแดงทั้งคันเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราเริ่ม
จะ เขาเรียกว่าเราสร้างเอกลักษณ์ของเรา
ใช่เอกลักษณ์ของเขานั่นแหละ X Series จะเป็นสีเหลืองไปไม่ได้ ถ้าเป็นสีเหลืองไม่ใช่ X Series นะคะ X Series ต้องเป็นสีแดงดำ
แล้วมาจุดแรกเลยที่เห็นได้ชัดเนาะตัวเบาะเนาะ
ตัวเบาะค่ะ ก็จะเป็นสี two-tone ดำตัดแดง
ใช่ เป็นเบาะผ้านะครับที่มีการคาดสีแดงนะและมีสัญลักษณ์โลโก้รูป
ใช่
X
ใช่
เช่นเดียวกัน
แล้วก็จะบอกด้วยนะว่าเบาะเขาทำมาเข้ากับสรีระของเราด้วยนะ เขาทำมาดีมาก
ใช่ครับ
ทรงของเขา
ต้องบอกก่อนว่า แต่ละแต่ละรุ่นของเราเนี่ยทำมาเขาเรียกว่ามีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องเนาะทำให้การนั่งการขับขี่เนี่ยรู้สึกสบายมากขึ้น
ใช่ค่ะใช่ สบายยิ่งขึ้นใช่
นะครับรู้สึกจะไม่แบบว่าขับไปนานๆแล้วปวดหลังเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับเพราะว่าด้วยการรองรับสรีระของตัวเบาะเองเนี่ยนะทำให้มันเข้ากับสรีระของตัวเรามากขึ้นด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ ค่ะต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่พวงมาลัยกันก่อนดีกว่าโอเค
อืม
ที่เห็นได้ชัดเลยก็จะมีโลโก้อีซูซุสีแดงตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตัวหน้าปัดเนาะ ก็จะมีโลโก้ตัว X เหมือนกัน เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะคะ นี่นะคะ เป็นโลโก้แสงเข้านิดนึงไม่ชัดเลย <laughs> แป๊บนึงนะคะ อันนี้ก็ใกล้ไป โอเคนี่นะคะ เป็นสัญลักษณ์ตัว X จะบอกว่า X Series มี X กี่ตัวก็ไม่รู้ยังไม่ได้นับเลย เดี๋ยวขออนุญาตนับก่อน
เนาะแล้วคราวนี้
แล้วก็ตัวคันเกียร์อ่า
ใช่ไม่ว่าจะเป็นคันเกียร์ที่หรือเบรกมือเนี่ยเขาจะตัดด้วยด้ายสีแดงทั้งสองจุดเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
เพื่อสร้างเอกลักษณ์ความโดดเด่น
อ่าจุดต่อไปนะคะก็จะเป็นคอนโซลด้านหน้าค่ะ
อืม
เขาก็จะเป็นทำแบบไล่สีนะคะดำแดงไป จนถึงจุดนู้นเลย แล้วก็มีสัญลักษณ์ตัว X จะบอกว่ามันดูหรูหรามาก
ถูกต้องคราวนี้เรามาดูคอนโซลประตูกัน
คอนโซลประตูนะคะ ก็จะเป็นสี ดำเงา
ถูกต้องครับดำเงา
แล้วก็ตรงตัวครอบมือเปิดอ่ะ จะเป็นสีแดงด้วยนะ
อ่าสีแดงตัดแดงให้ด้วย
ใช่
สร้างเอกลักษณ์จริงๆสร้างความสปอร์ตความดุมากขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะ ก็อย่างที่บอกถ้าเป็นสีเหลืองไม่ใช่ X Series ค่ะ
โอเค
โอเค
มา ก็ยังไงนะครับพวกเรานะก็ขอฝากช่องด้วยแล้วก็ขอฝากเพจด้วยเนาะแล้วก็
โอเคเดี๋ยวไปฝั่งด้านหน้าดีกว่า
มา
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอบอกราคาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวนี้ X Series Speed ตัว หรือเราเรียกกันว่าตัวเตี้ยนั่นแหละเนาะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นสามพัน บาท ในตัวแคปนะคะ
ครับผม
อย่างถ้าเป็นสีดำเพิ่ม เจ็ดพัน บาท
ครับผม
แล้วถ้าเกิดเป็นตัวสี่ประตูเหรอคะพี่เฟิร์น
ตัวสี่ประตูก็มีให้ทั้ง
ใช่
ทั้งหมดอ่อทั้งมีทั้งเกียร์ออโต้ด้วยนะแล้วก็มีเกียร์ธรรมดาอยู่ในตัวยกสูงนะแล้วถามว่าเฮ้ยตัวทรงมาตรฐานอ่ะมีสี่ประตูไหมก็มีเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่แกวโต้ก็จะเป็นในตัวยกสูงใช่ ใช่ มีค่ะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะถ้าเป็นสี่ประตู
ครับผม
จะบอกว่าคือคุ้มมาก มันจะเพิ่มราคาจากตัว แอล ดี เอ ปกติอะแค่ สามหมื่นห้าพัน เองนะคะ แล้วได้ชุดแต่งแบบเนี้ย
ถูกต้อง ถูกต้อง
คุ้มมากบอกเลย
แต่ถ้าลูกค้าเนี่ยอยากมีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามแต่สามารถที่จะ
สามารถ สั่งได้ค่ะ
ถูกต้อง
สั่งได้
ตามคอนเซ็ปต์ของเราเลยรถตามสั่ง
รับตามสั่งค่ะ อยากแต่งแม็กลายไหนอยากโหลดเท่าไหร่บอกเราได้เราจัดให้ได้หมด
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วหลังจากนี้นะยังไงฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยและอย่าลืมติดตามทางช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ
กดแชร์ ใช่ ช่อง YouTube นะคะเพจอีซูซุหัวลำโพงนะคะช่อง YouTube เหมือนกัน
ครับผม
ชื่อเดียวกันนะคะ
จ้า
โอเค
โอเคยังไงก็ตามแต่นะเราจะมีการไลฟ์สดอยู่เรื่อยๆและ
ใช่ค่ะ อย่าลืม
และอีกไม่กี่วันอีกไม่กี่วันข้างหน้าเราอาจจะมีโปรโมชั่นและแคมเปญดีๆ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวรอติดตามได้เลย
ที่ ใช่ที่มาเซอร์ไพรส์ลูกค้านะว่าเฮ้ยมันจะเป็นแคมเปญอะไรถ้าลูกค้าลูกค้าเนี่ย
อือฮึ
เลือกเราเลือกใช้บริการกับเรา
ใช่
นะครับลูกค้าจะได้รับสิ่งดีๆอะไรบ้างจากเราเนาะ
ใช่
อ่ะยังไงวันนี้เราก็มาขอตัวลาก่อนนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะบ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวให้แอดมินพาดูรถอีกรอบหนึ่งนะคะ